สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำอุ๊บเบิกข่าค่ะ หรือว่าอีฮวกนั่นเองนะคะ เบิกข่าเนี่ยก็คือเป็นภาษากะเหรี่ยงนั่นเองค่ะ ส่วนอีฮวกนี่ก็คือภาษา ภาษา ลูกออดนี่ภาษาไทยหรือเปล่า อีฮวกนี่ภาษาอีสานเหรอคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าที่อื่นเขาเรียกกันยังไงนะคะ ก็ภาษาหนูก็จะเรียกว่าเบิกข่านั่นเองนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นอีฮวกนะคะ แล้วก็จะมีปลาปลาเสือด้วยค่ะ นี่ แล้วก็มีได้ปลานี้ด้วยค่ะ อะไรนะ เขาเรียกว่า ปลากระทิงค่ะ ปลากระทิงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ปลากระทิงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาดุกค่ะ ปลาดุกห้วยนะคะ อยากจะบอกว่าแม่ก็ไปได้มานะคะ นี่แม่ไปหามานะคะ ลูกออสก็ตัวเริ่มใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งปลาดุกแล้วก็ปลากระทิงนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระทิงน้อยนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนู อุ๊บอีกฮวกนั่นเองนะคะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็มาผัดเครื่องอุ๊บค่ะ ใส่ตะไคร้ใส่พริกใส่เกลือใส่กระเทียมนะคะ นี่ เครื่องอุ๊บลูกออกของเรานะคะ หรือว่าอีฮวกนั่นเองค่ะ แล้วหนูก็จะใส่ หอมแดงกับ มะเขือเทศลงไปค่ะ หอมมาก แล้วต่อด้วย อีฮวกนะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ คนคนก่อนนะคะ หนูก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เป็นน้ำคลุกคลิกค่ะ ให้อีฮวกสุกค่ะ อืม ตอนนี้ก็รอให้อีฮวกสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่แบบเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็วันนี้หนูจะใส่ ชะอมลงไปด้วยนะคะ หนูมีชะอมนิดนึงนะคะ ก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ แต่ จะให้ใครชิมนะ เดี๋ยว ค่อยติดตามชมท้ายคลิปนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คืออีฮวกของเราน่าจะสุกแล้วนะคะ น้ำใกล้แห้งแล้ว นี่ก็คือมันสุกแล้วนะคะ ติดก้นหม้อแล้ว <laughs> ก้นกระทะค่ะ ไม่ใช่ก้นหม้อค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องด้วยผงนัวนิดนึงนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ ก็ใส่ชะอมลงไปค่ะ ใส่ทั้งต้นอย่างนี้เลยนะคะ มันมีนิดเดียวค่ะ เพิ่ม เพิ่มกลิ่นชะอมเฉยๆค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ก็รอให้ชะอมสุกอีกนิดนึงนะคะ หอมมาก ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คืออีหัวของเราสุกแล้วนะคะ น้องก็จะใส่ผักชีแล้วก็ต้นหอมลงไปนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวเราจะหาคนมาชิมแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็จะเป็นมื้อกับข้าวตอนเย็นนะคะ นี่แม่ไปหาอีหัวมา หน้านี้ก็ต้องเป็นอีหัวค่ะ แซ่บๆ อร่อยอร่อย ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็เรียกว่าอะวิระ อวิระอวิระค่ะ ตอนนี้ก็คือกับข้าวเราสุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะหาคนมาชิมนะคะ ถ้าไม่มีคนชิมก็เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวตอนเย็นกันค่ะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตยกลงจากเตาก่อนนะคะ เพราะว่ากับข้าวเราสุกแล้วค่ะ หอมหอม